จะบอกว่าจริงๆเพลงนี้ทำมานานมากๆแล้วตั้งแต่แบบ feel Miracle เลยค่ะ ช่วงเดียวกัน แต่ละคนเป็นเจ้าหญิงทั้งห้า แล้วแต่ละคนก็คือมีสิ่งที่รักที่ชอบ เหมือนทุกคนก็จะแบบชอบหนีจากวังไปทำในสิ่งที่รัก ซึ่งหนีมาได้ด้วยการช่วยเหลือจากบางคนซีนที่นิวอ่ะเหมือนหยิบปิ่นปักผมมาแบบกำไว้ที่หลังคือก็อ้างอิงจาก story จริงๆของคิวปิดตอนที่เขาพบรักกับคิวปิดอะไรเงี้ยเขาไม่เคยเห็นหน้าใช่ไหมแล้ววันนั้นเขาจะแบบขอไปดูหน้าคิวปิดหน่อยเป็น feel แบบเอาปิ่นปักผมมาแบบเผื่อคิวปิดที่เราเห็นน่ะอาจจะแบบไม่ได้แบบว่าดีอย่างอย่างที่เราคิดอะไรอย่างเงี้ยจะได้แบบไว้ป้องกันตัว
Can you kiss me kiss me ให้ฉันได้รับรู้สักทีขอเธออย่าเก็บไว้ช่วยเปิดเอาได้ไหม Then you can just kiss me kiss me ขอเธออย่าเก็บไว้ช่วยเปิดเอาได้ไหมให้รู้สักที
เพลงดีมากขอบคุณค่ะ ไหนใครยังไม่ได้ฟัง Happy We Day ของคาร่าไปฟังเดี๋ยวนี้ซิงสองให้โอกาสในการออกจากไลฟ์แล้วไปดู <laughs> ด่วนๆเรื่องนี้ต้องมาก่อนหรือไม่ก็แบบเอาอีกเครื่องนึงเปิดก็ได้ ตอนนี้เราถึงบ้านแล้วนะคะ แล้วก็ดู เอ็ม วี ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตื่นเต้นมากตอนดูชุดมามี่โปโกะมันน่ารักจะตายทุกคนอาจจะคิ้วคิ้วเออแต่ว่าหนูก็ยังแซวเล่นกันอยู่เลย น่ารักดีแบบพี่เขาให้เปลี่ยน character หน่อยแบบว่า เราสวยมาเยอะแล้ว เราต้องแบบ feel แบบน่ารักบ้าง <laughs> แต่ inner ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่เลย เต้นตามแล้วค่ะ เอวเคลื่อนแล้ว ไปอีกค่ะคุณพี่ไปให้สุดค่ะ เอวเคลื่อนเราอย่าไปอย่าไปหย่องเอาลิเอาอีก <laughs> Fairy Tale แบบจึ้งมากทำถึงสุดๆ เอาจริงคืออย่างที่บอกว่าเคย spoil ไว้ก่อนว่าชอบคอนเซ็ปต์ เอ็ม วี แบบมากๆ ตอนฟังแบบเพลงเนี้ยครั้งแรกอะเราก็เขาก็จะมีให้คุยกันถึงว่าเอ้ยแต่ละคนเห็นภาพอะไร แล้วแบบวันนั้นครูที่สอนร้องเพลงก็พูดว่าแบบนึกถึงคอนเซปต์เจ้าหญิงหนีวังอะไรเงี้ย แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยใช่ เออคอนเซปต์เนี้ยมันดูมันดูใช่อะไรเงี้ย ก็เลยแบบว่าไปเสนอแบบพ่วงกับไอเดียว่าเฮ้ยเรานึกถึง feel แบบเจ้าหญิงหนีวังอะไรอย่างงี้กันนะ แล้วทีนี้เนี่ยหนูก็ชอบแบบเขาเรียกว่าอะไรความ create ของทีมแบบ เอ็ม วี มากเขาก็ลองไปศึกษา story อะไรใดๆเกี่ยวกับคิวปิดใช่ไหมแล้วพอเราคือมันมันเหตุการณ์คือมันหลายไอเดียหลายคนมากๆทุกคนช่วยกันช่วยกันโยงความคิดเห็นอะไรอย่างเงี้ยพอเราพูดถึงเจ้าหญิงหนีวังเขาก็เอาความหนีวังอะไรเงี้ยมาผสมผสานกับเนื้อหาในเพลงเลยเนี่ยมันก็เลยออกมากลายเป็นรูปแบบ feel เทพนิยายนิดนึงก็เลยแบบค่อนข้างชอบ feel นี้มากเพราะว่าส่วนตัวเป็นคนชอบอะไรแนวๆนี้อยู่แล้ว แล้วก็ชอบแต่งตัวแนวๆนี้ แล้วก็เออชอบ เอ็ม วี แนวๆนี้อยู่แล้ว ชอบเรื่องราวประมาณนี้ คือหลายคนอาจจะอาจจะ get เอ็ม วี หรือบางคนอาจจะไม่ get เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังก็คือ เอ็ม วี feel ประมาณว่าเออเราก็เป็นเหมือนเจ้าหญิงหนีวังจริงๆแหละ คือเป็นแบบเจ้าหญิงทั้งห้า feel แบบ fairy หน่อยอะไรเงี้ย เป็นเจ้าหญิงแล้วก็ fairy ด้วย พูดไม่ถูกเหมือนกัน แต่ว่าเป็นเจ้าเจ้าหญิง feel feel แบบเทพนิยายอะไรเงี้ย แต่ละคนเป็นเจ้าหญิงทั้งห้า แล้วแต่ละคนก็คือมีสิ่งที่รักที่ชอบ อย่างของฟอนก็จะเป็นเหมือนแบบอ่ะรักการกินอะไรอย่างงี้ ของนิวจะเป็นแบบรักในสิ่งดนตรี รักรักดนตรี พี่ป๊อปจะรักการอ่าน นิกกี้จะเป็นแบบรักตัวเองอะไรอย่างงี้ ส่วนเปก็จะเป็นรักน้องแมว ใช่ ซึ่งแต่ละคนก็จะมีความชอบความรักแต่ละคนไม่เหมือนกัน แล้วทีนี้เหมือนทุกคนก็จะแบบชอบเขาเรียกว่าอะไร หนีไปทำหนีจากวังไปทำในสิ่งที่รัก คือเป็นตัวเองสุดๆอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแต่ละคนก็หนีมาได้ด้วยการช่วยเหลือบางอย่างจากบางคน ใช่นะ ซึ่งก็คือเป็นคิวปิดหรือว่าอองลีจาก Proxy นั่นเองนะคะ เอาจริงขอบคุณอองลีมากๆเลยที่เออมาเล่น เอ็ม วี ให้กับคาร่านะคะ ถือว่าเป็นพระเอกคนแรกของคาร่านะคะ ซึ่งก็ทำได้ดีมากจริงๆ คือเชื่อว่าตอนซีนอองลีออกมาทุกคนต้องว้าว ว้าวแน่นอน และด้วยเวลาอันน้อยนี้คืออองลีแบบว่ามากองตั้งแต่เช้าแล้วก็กลับตอน สิบเอ็ดโมงนะคะ ด้วยเวลาอันน้อยนิด แต่ว่าทำออกมาได้ดีมากนะคะ ชื่นชม อ้าว มีคนบอกชอบพระเอก เอ็ม วี มากเลยค่ะ คาร่าชอบไหม <laughs> นั่นแหละก็ feel ประมาณนั้น ซึ่งจริงๆจริงๆคือเขาผู้กำกับเคยเขาเรียกว่าอธิบาย story ต้องฟังจากผู้กำกับคือมันจะสนุกและอินกว่านี้มากๆ ฟังจากหนูอาจจะไม่ได้แบบข้อมูลครบขนาดนั้น เพราะว่าบางทีเราก็ลืมไปแล้วมันก็นานแล้วอะไรเงี้ย คือถ้าจะเห็นบางซีนที่นิวอ่ะเหมือนหยิบปิ่นปักผมมาแบบกำไว้ที่หลังคือก็อ้างอิงจาก story จริงๆของคิวปิดที่คือเหมือนแบบว่าตอนตอนที่เขาพบรักกับคิวปิดอะไรเงี้ยเขาไม่เคยเห็นหน้าใช่ไหมแล้ววันนั้นเขาจะแบบขอไปดูหน้าคิวปิดหน่อย ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแบบอาจจะแบบน่ากลัวหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบว่าถ้าตามตำราน่าจะเป็นมีดหรืออะไรสักอย่างที่แบบเออแบบไว้ป้องกันตัวอะไรอย่างเงี้ยของเราก็เลยอ้างอิงเป็นเหมือนนิวก็เหมือนเป็น feel แบบเอาปิ่นปักผมมาแบบดูซิว่าเผื่อคิวปิดที่เราเห็นน่ะอาจจะแบบไม่ได้แบบว่าดีอย่างแบบอย่างที่เราคิดอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้แบบไว้ป้องกันตัว คือทุกอย่างมันก็แบบอ้างอิงจาก story แบบว่าคิวปิดตำนานคิวปิดจริงๆอะไรเงี้ยค่ะซึ่งตอนถ่าย เอ็ม วี ก็คือแบบ inner ต้องมานะทั้งที่เราง่วงกันมาก แต่แบบต้องแบบ boost energy สุดๆ ใช่ไซคีถือกตะเกียงรอเจอคิวปิดว่าเป็นปีศาจหรือเปล่าพี่ต้องอย่างนั้นเลย ใช่เพราะตอนแรกเราก็ไม่รู้ไงแต่พี่ป๊อปแบบเป็นคนแบบว่าพอด้วยความเขาอ่านหนังสืออะไรเงี้ยเขาก็จะเป็นคนแบบเฮ้ยเกิดไอเดียขึ้นว่าเฮ้ยอาจจะเป็นคิวปิดหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ เราก็เลยแบบไหนลองถือตะเกียงไปส่องดูสิใช่เขาชอบคอนเซปต์มากเลยอะมีเบื้องหลังให้ดูไหมมีค่ะ เดี๋ยวรอมีถ่ายเบื้องหลังอยู่เดี๋ยวเขาน่าจะเอา on on ลงช่อง YouTube นะครับ ชอบพี่ฟอยคาร่ามากครับ เชื่อแล้วครับ น้องมิชา เพราะว่าน้องมิชาเนี่ย คือพอ เอ็ม วี ออกเป็นคนแรกๆที่ทักมาเลย บอกชอบ เอ็ม วี มาก คือแบบก่อนหน้า เอ็ม วี จะออกแบบกลัวหลุด spoil กลัวหลุดร้องเพลงมาก จะบอกว่าจริงๆเพลงนี้ทำมานานมากๆแล้วตั้งแต่แบบ feel Miracle เลยค่ะ ช่วงเดียวกัน แต่เราก็ตั้งใจจะออกมาเป็นซิงเกิลที่สองอยู่แล้ว คือเอาจริงๆ คือชอบดนตรีตอนเปิดมา รู้สึกว่ามันมีความเป็น QRRA สูงอะไม่ว่าจะ Miracle หรือว่าเพลงนี้คือสไตล์เพลงมันแนว มันอาจจะไม่ได้แบบแนวเดียวกันซะทีเดียว แต่ว่ามันมีสไตล์ความเป็น QRRA อะไรเงี้ยสูงอยู่มากๆ ก็เลยรู้สึกว่ามันน่าจะทำให้แบรนด์เราแบบ branding เราชัดขึ้น อยากดูเบื้องหลังการอัดเพลงอะไรงี้ น่าจะมีนะคิดว่าจะไม่ได้แล้วว่าได้ถ่ายหรือเปล่า แต่คิดว่าถ่ายนะคะ ขอที่มาของชื่อเพลงได้ไหม จริงๆ ชื่อเพลงเนี่ยเราก็คิดกันว่าจะเป็น Happy V Day หรือว่าเอ่อ V Day อย่างเดียว คือจริงๆ สารภาพว่าตอนแรกก็มี choice ที่จะเป็น Happy แบบตัว V แบบ V อะ Happy V Day แต่ว่าทางผู้ใหญ่หรือว่าหลายๆคนก็กลัวว่าเฮ้ยมันจะใช้ได้แค่ช่วงเทศกาลหรือเปล่าก็คือวาเลนไทน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเราไม่อยากเปลี่ยนเนื้อ เออเราเราชอบคำนี้แล้ว ตอนแรกมีคำว่า B ด้วย B day อะไรอย่างเงี้ยแบบ Happy B Day Happy V Day แต่ว่าสุดท้ายก็โอเคเรามาเคาะที่ V Day ตอนแรกเป็นตัว V อย่างงี้แต่ก็อย่างที่บอกว่ากลัวว่ามันจะใช้ได้แค่ช่วงสถานการณ์วาเลนไทน์หรือเปล่า ก็เลยคุยกันว่าเป็น V Day แล้วกันแบบ V แบบพวกเราถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้ถูกตามหลักไวยากรณ์เป๊ะๆอะไรอย่างงี้ ใช่ แต่ว่าก็เป็น Happy V Day ค่ะ <laughs> มาได้ไงก็เนื้อมันมาแบบมันมาเพราะอย่างนั้นอยู่แล้วอะมันมาตั้งนานแล้วคำนี้จริงๆ ตอนแรกมันมาจาก Happy B Day ลง Dance Performance เลยได้ไหม จะบอกว่าถ่าย Dance Practice ไปแล้ว แต่ว่าจะปล่อยวันไหนเดี๋ยวรอลุ้นกันคิดว่าไม่น่า ไม่น่านานน่าจะเร็วๆนี้นะคะ แต่ว่ารู้สึกว่ากระแสโอเคมากเลยอะแบบว่าทุกคนดูชอบเพลงมากขอบคุณมากค่ะ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี Theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.